จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียวซาลาพึ่งได้เอเลียตซูเปอร์ซับห้างข้อหงสร้างสถิติคว้าชัยวิวลิ่วน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังเกมหงเฮลิวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลของพวกเราครับปิดจ็อบทัวร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสอย่างเป็นการเรียบร้อยแล้วเมื่อเปิดบ้านพิชิตลิวที่เหลือสิบคนไปแบบเหนื่อยเกินคาดด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ตบเท้าเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นผลสำเร็จจากการบู๊ที่แอนฟิลด์เมื่อวันอังคารที่ เอ็ด มกราคมโดยหงแดงสร้างผลงานกำชัยได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเจ็ดนัดนะครับซึ่งสร้างประวัติศาสตร์สำหรับสโมสรด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับแฟนๆสุดปลื้มอีกนะครับนั่นก็คือการหยุดสถิติไร้พ่ายสี่เดือนของลิวอย่างเหนือชั้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องและล่าสุดนะครับทางด้านของโจนาธานเดวิดออกมาชื่นชมว่าหงแดงคือทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับปัตติโท ปัตตานีเฮาสุดยอดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะครับหลังจบเกมเรามาพูดคุยห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลมีอะไรกันบ้าง ประเด็นที่หนึ่งนะครับหงส่งนูนเยสลาดตะข่ายอาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลตอบแทนความดีความชอบของดาร์วินเยสด้วยการส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงหลังสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยสวมบทซูเปอร์ซับยิงสองตุงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ทีมบุกไปสยบเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีก นอกจากนุนเยสแล้วนะครับเจ้าบ้านโรเตชั่นอีกสามตำแหน่งโดยอิบราฮิมาโกนาเต้เทนอเล็กซานเดอร์โนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโคดิกโปได้พักเป็นตัวสำรองสำหรับนักเตะที่ได้ออกสตาร์ทในเกมนี้อีกสามรายก็ประกอบไปด้วยเคอร์ติสโจนคอนเนอร์บลัสลีย์และเจอเรลคอมซาโดยรายหลังได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกในรายการนี้ด้วย ตอนนั้นโมซาลาห์ครับที่ถูกส่งลงเป็น สิบเอ็ด คนแรกครบทุกเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ขณะที่อลิซงเบเกอร์และเวอร์จิลฟานไดค์รับใช้หงแดงในเกมหูใหญ่เป็นนัดที่ ห้าสิบ พอดีพอดีด้วยกันทั้งคู่และเป็นครั้งที่สองของสโมสรที่มีสองนักเตะลงเล่นรายการนี้ครบครึ่งร้อยนัดพร้อมกันต่อจากคู่ของสตีเวนเจอราร์ดกับซามิฮูเปียในเกมบุกด่วนกับอินเตอร์มิลานเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันแปด นะฮะ ประเด็นที่สองลิวได้น้องเอ็มบัปเป้ฟิตนั่งสำรอง ลิวนะครับทีมอันดับที่สามของลีกเอิงได้นาธานเอ็มบัปเป้กองกลางในวัย สิบแปด ปีซึ่งเป็นน้องชายของคิลิยันเอ็มบัปเป้ที่เจ็บต้นขาไปนานฟิตกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองเทียบจากเกมลีกนัดชนะนีส สองหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ทีมเยือนโรเตชั่นผัวตัวจริงสามรายโดยอลิซาเมนดี้และกาเบรียลสกูตมุนสันได้กลับมาประจำการในตำแหน่งฟูลแบ็กแทนโทมัสปูนิยาและอิสมาลีที่โดนดรอปเป็นตัวสำรองสำหรับอีโพอัสกาลอาเยสมูคาวได้ลงเล่นแทนอังเรโกเมสอดีตกองกลางเอเวอร์ตันที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมนี้ขณะที่อังเคิลโกเมสอดีตกองกลางแมนยูมีชื่อนั่งอยู่ซุ้มมานั่งสำรองนะฮะ ประเด็นที่สาม สถิติใหม่อุบัติแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะอึดอัดกันไม่น้อยเนื่องจากลิวเล่นกันได้ดีโดยไม่ออกอาการหวาดผวาบรรยากาศในแอนฟิลด์เลยแต่ในที่สุดความอดทนของหงส์แดงก็ได้รับความตอบแทนเมื่อพวกเขาตัดเกมรุกของทีมเยือนได้และใช้วิธีโต้กลับเร็วจนได้ประตูจากการพันบอลยาวที่ได้น้ำหนักของโจรทำให้ซาลาห์หลุดไปซัดตุงตะข่ายเป็นสกอร์นำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่สามสิบสี่ และจากนั้นเกมรุกของลิเวอร์พูลก็มีชีวิตชีวาขึ้นในทันทีเนื่องจากลิวเดินหน้าสู้หวังทวงสกอร์คืนจนทำให้เรดแมชชีนมีพื้นที่ในการทำเกมรุกแบบเต็มตัวมากขึ้นและเกือบที่จะได้สกอร์เพิ่มมากกว่าหนึ่งเม็ดในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก นอกจากซาลาห์จะยิงประตูในทั่วยุโรปให้ลิเวอร์พูลครบห้าสิบเม็ดพอดิบพอดีแล้วทีมเจ้าบ้านยังสร้างสถิติใหม่ของสโมสรได้สำเร็จอีกด้วยเนื่องจากไม่โดนเจาะตะข่ายหลังเกมดำเนินไปสามสิบหกนาทีซึ่งเป็นการไม่เสียประตูในทั่วยุโรปอย่างต่อเนื่องนานที่สุดเกินกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นาทีที่เคยเป็นสถิติของยุคของกุนซือราฟาเอลเบนิเตสเมื่อซีซั่น สองพันห้าถึงสองพันหก โดยเกมสุดท้ายในรายการนี้ที่ลิเวอร์พูลชุดนี้โดนสอยตะข่ายเป็นแมตช์แรกที่พวกเขาบุกไปสยบเอซีมิลาน สามหนึ่ง สลามซาลานะครับซึ่งเป็นนักเตะเรดแมชชีนคนแรกที่ซัดได้ครบห้าสิบเม็ดพอดิบพอดีในทั่วยุโรปสอยตะข่ายเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเหย้ากับต้นสกัดเกมนี้ครบยี่สิบเม็ดพอดิบพอดีและเป็นรองไม่แค่เซโกอากุรกุลกับรุดฟานนิตรอยที่สอยตะข่ายนัดเหย้าถ้วยหูใหญ่ในสนามของประเทศอังกฤษได้มากที่สุดยี่สิบสามประตูเท่ากันที่เอติฮัดสเตเดียมและโอลด์แทรฟฟอร์ด ประเด็นที่สี่จบเฮที่ยี่สิบเอ็ดนัดก่อนเกมบุกไปเยือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลสถิติที่น่าประทับใจติดตัวมาด้วยเนื่องจากพวกเขาไม่แพ้เลยตลอดการลงเล่นในทุกรายการรวมแล้วยี่สิบเอ็ดนัด ในจำนวนนี้ทีมจากเมืองน้ำหอมกำชัยชนะได้สิบสองนัดหนึ่งในนั้นเป็นการชนะดวลลูกจุดโทษหลังเสมอและเสมอเก้านัดแถมสร้างผลงานทีมบัวแดงทั้งการชนะเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริดในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกต่างหาก อย่างไรก็ดีนะครับหลังบุกมาต่อกรกับทีมจากฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลถามเป็นหนึ่งจากถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกันก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะสานต่อผลงานไร้พ่ายให้ยืดยาวไปอีกแม้อันที่จริงลิวซึ่งเหลือสิบคนแถมตีเสมอหงแดงได้ หนึ่งหนึ่ง ก็เกือบตีเสมอได้ สองสอง ด้วยซ้ำหลังจบสถิติไร้พ่ายเอาไว้ที่ยี่สิบเอ็ดนัดเท่ากับว่าทีมจากเมืองน้ำหอมได้ลิ้มรสชาติความพ่ายแพ้อีกครานับตั้งแต่หนล่าสุดที่พวกเขาออกไปพ่ายสปอร์ติ้งลิสบอน สองศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่ซึ่งขณะนั้นทีมดังของลีกโปรตุเกสที่มีรูเบน อมริมคุมทีมอยู่นะฮะ ประเด็นที่ห้า ขุมกำลังเชิงลึกชัดเจนอย่างยิ่งว่าเหตุที่ลิเวอร์พูลมีลุ้นประสบความสำเร็จทั้งสี่รายการในซีซั่นนี้นั้นเป็นผลพวงมาจากการมีขุมกำลังเชิงลึกที่เหนือกว่าหลายสโมสร ดังจะเห็นได้ว่าบรรดาตัวสำรองของเรดเมชีนมีศักยภาพที่ด้อยกว่านักเตะขาประจำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและทั้งหมดสามารถลุกจากมานั่งข้างสนามลงไปพลิกสถานการณ์หรือพังประตูเพิ่มสร้างความอุ่นใจในการคว้าผลลัพธ์ให้ต้นสกัดได้เสมออย่างเกมบุกกับลิวฮาวิเอเลียตลุกไปตะวันประตูชัยให้กับทีมได้หลังจากโดนลิวที่เหลือสิบคนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้ไม่นานซึ่งการมีตัวสำรองที่ดีก็ส่งผลให้เรดเมเชนสร้างผลงานแข็งแกร่งได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน สำหรับประตูของเอเลียตทำให้ลิเวอร์พูลสอยตะข่ายจากตัวสำรองได้สี่เกมติดต่อกันในทุกรายการเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่พวกเขาเคยทำได้ห้านัดติดต่อกันในยุคของราฟาเอลเบนิเตสในระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันเจ็ด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอย่าลืมว่าฟาเรดิโกเกียซ่าตัวสำรองชั้นยอดอีกรายของลิเวอร์พูลเกือบยิงประตูลิวได้เช่นเดียวกันมันจึงฟ้องเห็นว่าสล็อตมีไพ่ดีอยู่ในมือเพียบไปหมดและไม่ว่าเขาจะเลือกส่งใครลงสนามก็สามารถทำให้ทีมกลับมากำราบคู่แข่งได้เสมอนี่คือความยอดเยี่ยมของขุมกำลังตัวสำรองที่ทำให้ลิเวอร์พูลสุดยอดอยู่ณขณะนี้ ซาลาห์พึ่งได้เอเลียตซูเปอร์ซับตัดเกตแข้งหงแดงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตัดเกตแข้งหงแดงโมซาลาห์นะครับยังคงเป็นที่พึ่งในการยิงประตูได้ตลอดขณะที่ดาร์วิน นูเญซแม้จะไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดแต่ความขยันทุ่มเทมีประโยชน์กับลิเวอร์พูลในเกมที่ชนะลิว สองหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับ ไปดูตัดเกมนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเกมนี้กันหน่อยนะฮะทุกคนเริ่มต้นที่อาลีซงเบเกอร์ได้รับไปหกคะแนนช่วงครึ่งแรกแทบไม่ต้องออกแรงเซฟอะไรเลยนะฮะส่วนครึ่งหลังจะมาเสียประตูนั้นหมดสิทธิ์ป้องกันจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเกมนี้ก็คือการใช้เท้าเปิดบอลที่แม่นยำและมีสมาธิกับการเล่นตลอด คอนเนอร์บราดลีย์ได้รับไปหกคะแนนไม่ค่อยเติมเกมรุกมากนักในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกแต่การผ่านบอลถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครึ่งหลังมีโอกาสวิ่งทะลุทะลวงขึ้นไปช่วงเกมบุกมากขึ้นแต่จังหวะการเปิดบอลยังต้องพัฒนา ที่สำคัญยังพลาดประกบไม่ดีทำให้คู่แข่งเปิดบอลเข้ากลางประตูและนำไปสู่ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จาเรลคอนซ่าได้รับไปเจ็ดคะแนนใจเย็นแม้อยู่ในภายใต้แรงกดดันในจังหวะที่โดนลิววิ่งเพรสซิ่งเข้าใส่ผ่านบอลฉลาดเล่นเกมรับแข็งแกร่งและมีความมั่นใจในการพาบอลขึ้นหน้าไปอีก เวอร์จิลฟานไดได้รับไปเจ็ดคะแนนรับผิดชอบหน้าที่เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเคลียร์บอลเด็ดขาดครอบครองบอลเหนียวแน่นคอยทำหน้าที่ตะโกนสั่งการเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลา กอนตานเสริมการได้รับไปหกคะแนนจังหวะสกัดบอลจากโจนาธานเดวิดทำได้ดีจนนำไปสู่การได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เปิดบอลจากจังหวะเล่นลูกฟรีคิกอย่างแม่นยำจังหวะเสียประตูก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ไรอันกาเฟนแบกได้ไป หกจุดห้า คะแนน การพันบอลตัดหลังแนวรับคู่แข่งยังคงทำได้ดีครอบครองบอลเหนียวแน่น ตัดบอลแม่นยำแทบไม่มีข้อผิดพลาด โดมินิกโซบอสไลได้รับไป หก คะแนน มีพละกำลังในการเล่นมีประโยชน์กับทีม มีบางจังหวะที่จับบอลไม่ค่อยดี แต่ผลงานโดยรวมถือว่าใช้ได้ เคอร์ติสโจนได้รับไป เจ็ด คะแนนจังหวะเปิดบอลสุดเฉียบคมให้กับโมซาลาห์หลุดเข้าไปยิงประตูขึ้นนำวิ่งหาพื้นที่เก่งเล่นบอลในพื้นที่แคบๆได้ดีแต่น่าเสียดายที่มีปัญหาการบาดเจ็บทำให้ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง โมเมดซาลาห์ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนมีการจบสกอร์พอสมควรแต่พลาดเป้าไปหน่อยส่วนการยิงประตูขึ้นนำทำได้เฉียบคมมีลุ้นทำประตูที่สองแต่ขาดความเฉียบคมไปนิด ดาร์วินนูเยสได้รับไป หก คะแนน แม้จะไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดแต่ความขยันก็ต้องชื่นชมและการวิ่งหาพื้นที่ว่างทำให้ทีมได้ประโยชน์ ลุยดิอาร์ตได้รับไป หก คะแนนเจองานยากเนื่องจากโดนประกบติดตลอดแต่ก็สามารถหาจังหวะการเล่นและแสดงผลงานที่น่าประทับใจเกือบได้แอสซิสต์ในจังหวะเปิดบอลกับซาร่าช่วงท้ายครึ่งแรก ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับฮาวิเลียแทนเคอร์ติโจนในนาทีที่ สี่สิบหก ได้รับไป หก คะแนนลงมาเพิ่มพลังในแดนกลางขยันวิ่งขยันตัดบอลยิงประตูใช้กับทีมแต่ดันพลาดบังบอลไม่ดีจนเกือบทำให้ทีมเสียประตูในช่วงทดเจ็บอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แทนไรอันสกาเฟนแบร์กในนาทีที่ สี่สิบหก ได้รับไป หก คะแนนช่วยทำให้แผงมิดฟิลด์มีความสมดุลมากขึ้นมีลุ้นทำประตูบล็อกลูกยิงของเหลวช่วงท้ายเกมทำให้ทีมรอดจากการเสียประตู วัตตูลูเอนโดแทนโดมินิกโซบอสไลในนาทีที่ หกสิบสาม ได้รับไป หก คะแนนเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นและยังมีความขยันในการวิ่งเติมเกมรุกแต่พลาดโดนเหลวแย่งบอลช่วงทดเจ็บจนเกือบทำให้ทีมเสียหาย ฟาเรดิโกเคียซันแทนลุยดีอาร์ตในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนหาพื้นที่ว่างได้ดีสร้างโอกาสในการยิงประตูจบสกอร์อย่างเยือกเย็นแต่ดันไปติดเซฟโกลิว และสุดท้ายเทนอเล็กซานเดอร์โนแทนคอนเนอร์บลัสลีย์ในนาทีที่ แปดสิบหก ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ ก็สุดยอดนะครับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเกมนี้สร้าง ผลงานที่ดีมีคุณภาพส่วนฮาร์วีย์เอลเลียตนะครับเบิกสกอร์ได้แล้วนะฮะลิเวอร์พูลลิ่วเข้ารอบต่อไปแบบสบายใจนะครับลิ่วเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ขณะนี้ยังเหลือเกมให้ลงเล่นอีกหนึ่งนัดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสก็จะมีการ rotation กันเกิดขึ้นนะจ๊ะแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ